สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 17 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสกนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะ จากหลวงพี่ขุนหาญนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของหลวงพี่ขุนหาญเข้ามาเป็น85ตรงๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็ที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะคะ หลวงพี่แล้วคำนวณตัวเลข3ตัวได้ตรงๆ757นะคะ แต่ว่าบัดนี้เราคำนวณได้วันที่16ประมาณ10โมง11โมงนะคะหลวงพี่เราก็เลยบ่ได้ส่งแนวทางมาให้พี่น้องคะตัวเลข3ตัวที่หลวงพี่เราคำนวณได้มีทั้งเบิด4คู่1ใน4คู่ก็คือ757เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่างวดนี้หลวงพี่เราก็เลยได้นำสูตร757เนี่ยเลข3ตัวเนี่ยมาฝากพ่อแม่พี่น้องในงวดนี้นะคะ พี่น้องคะเอาตัวเลขต่องวดของหลวงพี่ขุนหาญงวดวันที่30ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2567 นะคะ ตัวเลขของหลวงพี่ขุนหาญสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพี่
เจริญพร
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามต่องวดแล้วค่ะหลวงพี่จ้ะ
คำนวณไว้แล้วเรียบร้อย
งวดนี้ออกวันที่30นะคะหลวงพี่
แมน
ค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
วิ่ง2กับ4
วิ่ง2กับ4ค่ะ
เด่นไปที่4
ค่ะ
จับคู่2ตัว
จ้ะ
42
42ค่ะ
45
45ค่ะ
84
84ค่ะ
วงกลมไปที่42
42ค่ะ
84
84ค่ะ
ชุด3ตัวชุด3ตัวเนี่ยคำนวณอีกสูตรหนึ่งนะ
จ้ะ
มันจะไม่เหมือนกัน
จ้ะ
นะ
ค่ะ
429
429ค่ะ
439
439ค่ะ
529
529ค่ะ
539
539ค่ะ
เน้นไปที่ 439
439ค่ะ
539
539ค่ะ
เดี๋ยวเลขธูปก็รอวันที่ 27 ทีเดียว
จ้า
กับขันน้ำมนต์
จ้า
เป็นไงเข้าไหม ได้บ้างไหม
อืม อืม โอ้หลวงพี่
ตาเสียดาย
โอ้ที่หลวงพี่เขียนมานั่น767แต่ว่าหลวงพี่ว่าสิซื้อ757ว่าติคะ
ฮะ นั่นล่ะ แมน
อ้าวสามตัวคือได้มาคักแท้คะหลวงพี่
เล ยบ่ได้ซื้อบ่ได้เอาเลย
เอาแต่
เพราะว่าเลขมันอั้นน่ะนะเลขมันอั้น57
อันแต่ว่าสามตัวนี่คือบ่ได้ บอกเขาหน่อยน้ำแน่ค่ะหลวงพี่ สามตัวอัน 757
ก็อันนี้ได้สุดท้ายแล้วได้ช่วง 10 โมงแล้ว
อืม ค่ะ
มาคำนวณเนี่ยคำนวณไอ้สูตร3ตัวนี่แหละ
โอ้ไอ้สูตรสามตัวนี้ที่ได้5 757
แมนไอ้หลวงพี่ได้ส่ง สูตรใหม่ไปให้เบิ่งบ่เพิ่งทำไอ้สูตรใหม่น่ะ
โอ้ค่ะ
เขาตรงๆเลย757นั่นนะ
อืม โอ้ยเห็นแต่หลวงพี่เขียนบิลมาให้เบิ่งนี่ลูกแต่ว่าหลวงพี่ซื้อ767นี่
เดี๋ยว นั่นล่ะว่าโอ้ยเสียดายแต้มเดียว ตั้ง500
ว่าสิไปซื้อ757
แม่นแต่ไปดันไปเอา6กัน
เอาคือไปเขียน767บัดนี้คะหลวงพี่
ไปบอกข้าเจ้าเนาะบอกข้าเจ้าว่าเอา767ตอนแรก เบิ่งแล้วเบิ่งว่าสิไปซื้อเอาอัน757
เอา
คิดบ่พอบัดทีนี้บ่ได้เอาบิลไปนำ บอกเขาว่าเอา767เลยบัดทีนี้
อ้าวคือเสียดายที่บัดนี้
โอ้ย มาเบิ่งอัน มาเบิ่งว่าโอ้ยกูอยากผูกคอตายดิ
<laughs>
เสียดายตั้ง500คูณ100นะ
อืม ป้าด อืม
นี่แหละสูตรนี่แหละเดี๋ยวลง
สูตรสามตัวนี่บ่คะหลวงพี่
แมนหลวงพี่ได้ส่งไปให้เบิ่งบ่นี่
รู้สึกว่าสิส่งมาแต่ว่าบ่รู้ว่าสูตรใดอะหลวงพี่ส่งมาอยู่แต่ว่าที่เห็นคือ767เนี่ยที่หลวงพี่เขียนมาให้เนี่ยค่ะ
หรือ บ่
จ้า
บ่เดี๋ยวอันนี้เพิ่งอันเฮ็ดไหมเดี๋ยวสิทายไปให้เบิ่งสูตรนี้สูตรนี้แหละที่มันเข้าแล้วก็3ตัวก็สูตรนี้แหละที่ให้ไปนี่
ค่ะ อืม จ้า
เพราะว่า มันได้แค่สี่คู่แค่นั้นเอง
อืม
3ตัวไอ้3ตัวในชุด3ตัว
จ้า
3ตัวตรงๆ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้เห็นไหมไอ้ชุด2ตัวตรงที่ว่าไอ้ 5ไอ้วิ่ง 5ตัวน่ะ
ค่ะ
มีมา2ตัว3ตัวน่ะ ก็เข้า85ตรงๆโอ้
ใช่ใช่ใช่อันเลขวิ่งที่
แต่ หลวงพี่ไม่ชอบไง85ไปชอบ86
ค่ะ อ่า
นั่น
ขน่อยกับ 86คือกัน
ดู ชอบหลาย86มันดันมาออก85
แต้มเดียวเนาะใกล้ๆกันนะคะ
เพราะว่าอีหยังมัน85เนาะซื้อย่ำใดย่ำใดก็อั้นอั้นอั้นก็บ่เคยออกจากเถื่อ
ค่ะ ค่ะ
หาแต่มาออกนี่โอ้ เซ็งเป็ดเลยแบบนี้
<laughs> ค่ะหลวงพี่ เซ็งเป็นเลยติ
อันนี้แหละ เอาตามนี่แหละตามที่หลวงพี่คำนวณเนี่ยคือน่าจะคำนวณสุดท้ายนี่แหละจะไม่มีอีก แล้วก็จะรอแต่เลขธูปกับขันน้ำมนต์ทีเนี้ย
จ้ะ อ๋ออันเลขสองตัวนี่บนล่างปะคะลูกพี่
แมนบนล่าง
โอ้ เออวันนี้ตัวเลขหน่อยดีเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
คือว่าคัดให้แล้วคัดเน้นๆให้
อืม
แต่ก็ ให้ FC เขาดูสูตรนั่นด้วยเผื่อเขาต้องการ ตัวอื่นเงี้ยเผื่อเขาไม่ชอบเหมือนที่หลวงพี่ชอบไง
จ้ะ
อันนี้ ที่หลวงพี่จับออกมาเนี่ยคือหลวงพี่ชอบไง
ค่ะ
ชอบส่วนตัวมาก
จ้ะ
ว่ามันอยู่ในนั่นแหละไม่รู้มันจะมาตัวไหนแต่หลวงพี่ชอบ42งวดเนี้ย
จ้ะ
ชอบมากเนี่ยคือเด่นสุดๆเลยเนี่ยคือ42เนี่ย
จ้ะ
45 48เนี่ยมันเป็นตัวรองแต่48นี่ก็รองของ42อีกทีหนึ่ง
จ้ะ
ใช่ ชุด 3ตัวนี่ก็เหมือนกัน
อืม
หลวงพี่ชอบ
48 หรือ 84คะหลวงพี่
84
จ้ะ
ชุด3ตัวนี่หลวงพี่ชอบ439กับ 539ถ้า
อืม
FC เขาชอบ429 529ก็ แล้วแต่เขา
อืมก็ได้อยู่
คือ
จ้ะ
ก็ได้อยู่เพราะว่ามันมาด้วยกันไงมาในชุดเดียวกันเนี่ย
ค่ะ อืม
ไอชุด3ตัวเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวหลวงพี่จะถ่ายสูตรใหม่เนี่ยไปให้ดูเพิ่งทำเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ตอน10 โมงแล้ว
อืมโอ้ยเสียดายเนาะ อืมสิไปซื้อ 757มันไปซื้อ767
เดี๋ยว แม่นปากมันไปเอ่ยออกจังไดบุเอาให้แน่767น่ะ500คูณ100
ค่ะ
ว้ามาเบิ่งโอ้ยบอกเขาผิดนะอย่าเผื่อโชคลาภสิมาให้ ยัง ถือของเจ้าของคักๆหันเอาบ่ได้โอ้ย
เอ้า ตั้งแต่ซื้อบอกเขาเจ้านี่บ่ได้หลวงพี่บ่ได้เบิ่งบิล แม่นบ่คะ
บ่ได้เบิ่งบ่ได้จดไปเลย
เอ๊ ค่ะ
เพราะว่า ไปนั่งเล่นอยู่ ข้างนอกเนาะ
จ้ะ
สูตรอยู่ในห้องเนี่ยอยู่ในกุฏิ ไปนั่งเล่นอยู่กัน
ค่ะ
ใต้ต้นมะขาม
จ้ะ
เขามาขายก็เลยซื้อนะ
ก็เลยบ่ได้เอาบิลไปเบิ่ง
ได้เอาบิลไปเบิ้งแต่ว่าเจ้าของจำได้
โอ้
จำได้จังไดไปหกมัน
ย ก็สั่นก็สิได้สามตัวแล้ว
เพราะว่า ไอ้ชุดที่แล้วนะมันได้747 757 847 857
โอ้ยเนาะสามตัวตรงเนาะ
นี่ แม่น ก็นี่แหละเดี๋ยวจะถ่ายสูตรเนี่ยให้เบิ่ง
ค่ะ เป็นสูตรเดียวกันกับหลวงพี่เอาสามตัวมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะสูตรนั้น
แมนแมนแมน
จ้ะ
สูตรเดียวกันเลย แล้วก็
ค่ะ
เราก็ลองเบิ่งว่ามันบ่ลงให้ตรงกันบ่กับ ที่หลวงพี่ให้ไปสูตรนี้ตรงกันดิ
จ้ะ ค่ะ
ถ้าโยมเขาชอบสองตัวก็ให้เขาตัดเอา ตัดเล่นเอา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้สามตัวนะเพราะว่ามันคนละสูตรกันเด้
อืม จ้ะ
ไอ้ชุดไอ้สูตรไอ้42 45 84นะอีกสูตรหนึ่งอันนั้นสูตรที่ว่า เลขวินน่ะนะ
จ้ะ
ไอ้สูตรนั้นอันนี้คือสูตรใหม่
อ๋อคนละสูตรกัน
ใช่
ค่ะ
อันนี้ งวดที่สองเนี่ยงวดที่สองคือวันที่30เนี่ยงวดที่สอง
ค่ะ
ก็จะใช้ สูตรนี้ไปก่อนดู
จ้ะ กระทายอีกเทื่อนึงเลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะหลวงพี่เนาะกับเลขธูป
แมนแมน
คือคำนวณนี่มื้อนี้คืออันนี้แล้ว
คือสรุปให้จบแค่นี้สรุปไอ้คำนวณ
อ๋อ จ้ะ
เพราะว่าสูตรอื่นคงไม่เอาเข้าแล้วเพราะว่ามันหลุดแล้วไงมันจะสิ้นปีแล้ว
จ้ะ อืม จ้ะ
จริงนะทุกปีอ่ะทุกปีถ้าจะสิ้นปีปั๊บเลขจะไม่ค่อยเข้าแล้ว
ใช่มันก็เป็นคือกันทุกอาจารย์เลยนะคะอาจารย์เพิ่นทุกอาจารย์เพิ่นสิเว้าจั่งซี้ตลอด
แมนมันจะต้องได้เปลี่ยนสูตรใหม่ปีหนึ่งจะเปลี่ยนสูตรใหม่เลย
พอมาถึงสิ้นปีแล้วมันสิ แม่น ค่ะ
ท้ายปีเนี่ยต้องรีบหาเปลี่ยนสูตรเลย
จ้ะ
ใช่
ค่ะหลวงพี่
เนี่ยตามนี้แหละ
จ้ะจ้ะหลวงพี่ได้ค่ะหลวงพี่
แต่ ลาวคอยดูก่อนไม่รู้จะส่งให้หรือไม่ส่งให้เพราะว่าสูตรมันหลุด ต่อกันมา เป็นอาทิตย์แล้วนี่
โอ้จ้ะหลวงพี่
เดี๋ยวดูถ้าทำได้เดี๋ยวจะลองส่งให้
จ้ะ จ้ะจ้ะหลวงพี่ได้ค่ะหลวงพี่ขอบคุณหลวงพี่หลายๆสำหรับคลิปนี้นะคะหลวงพี่คะ
เจริญพ
ค่ะขอบคุณค่ะหลวงพี่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
ร
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากหลวงพี่ขุนหาญนะคะ เอาเฮามาเบิ่งตัวเลขกันเลยนะคะ พี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขของหลวงพี่ขุนหาญเข้าเลขชุดวินนะคะ เลขชุดวินเข้า 85 ตรงๆ นะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ หลวงพี่ขุนหาญเลือกมาเป็นสองคู่นี้ เป็นสองชุดนี้นะคะ สูตรนี้กับสูตรนี้เป็นคนละสูตร สูตรเลขสามตัวนี่ งวดที่ผ่านมานี่เข้า 757 ซึ่งหลวงพี่บ่ได้ส่งมาให้นะคะ หลวงพี่ลาวเฮ็ดสูตรช่วงประมาณ 10 โมงของวันที่ 16 นะคะ ก็เลยบ่ได้ส่งมาให้ ลาวเฮ็ดได้สี่คู่แบบเนี้ย สามตัวสี่คู่ได้ 757 พร้อมนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ก็เลยหลวงพี่ลาวก็เลยนำมาฝากสำหรับงวดนี้เนาะค่ะเนาะ เอาเฮามาเบิ่งชุดนี้นะคะ วิ่งบนล่างนะคะ ชุดนี้บนบวกล่าง ตัวเลขมีหน่อยคู่ หลวงพี่ลาวมักชุดนี้ แต่ว่าแอดก็เขียนให้เพื่อพ่อแม่พี่น้องเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สำหรับเลขชุดวิน เพราะว่าเลขชุดวินงวดที่ผ่านมาเข้า 85 แล้วก็เลขวินเพิ่นก็เข้าทั้ง 8 ทั้ง 5 นะคะ พี่น้องคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แอดเขียนให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่หลวงพี่ลาวส่งมาให้เนาะ แต่ว่าที่ถ้าหลวงพี่ลาวเลือก ลาวสิเลือกสองคู่นี้ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขชุดที่น้อยนะคะ พี่น้องคะ เอาวิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างค่ะ 2 กับ 4 เน้น 4 นะคะ ตัวเลขจับคู่มี 42 45 84 นะคะ หลวงพี่ลาวมักส่วนตัว 42 กับ 84 ค่ะ บัดนี้ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวที่มันเข้า 757 เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขมีสี่คู่ค่ะ มี 539 529 439 429 นะคะ พี่น้องคะ หลวงพี่ลาวเน้นให้ 539 กับ 439 นะคะ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอชุดนี้ไว้นะพี่น้องนะ แคปหน้าจอชุดนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าแอดสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีกชุดหนึ่ง อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่หลวงพี่ลาวส่งมาให้นะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องไปพิจารณา แต่ว่าตัวเลขมีคือกันอยู่สามคู่นะคะ เอาแคปหน้าจอนี้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นี่อีกเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้งวดที่แล้วเนี่ยเข้า 85 นะคะ เลขวินเพิ่นมีห้าตัวไปนี่ละ เข้ามาทั้ง 8 ทั้ง 5 นะคะ สำหรับเลขวินนะคะ อันนี้เป็นชุดที่เข้างวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าหลวงพี่ลาวก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่ว่าถ้าใจลาวมัก หลวงพี่ลาวมักชุดก่อนหน้านั้นที่แอดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขคือกันเนี่ย เลขที่คือกันชุดนี้กับชุดที่หลวงพี่ลาวมักเนี่ย ก็สิเป็น 84 45 แล้วก็ 42 นะคะ คือกันอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้สิหลายโตกว่า จับคู่ออกมาได้แล้ว 10 คู่นะคะ สำหรับบนล่างชุดนี้นะคะ พี่น้องคะ เอาเฮามาเบิ่งสำหรับชุดนี้นะคะ เลขจับวินค่ะ มีตัวเลขห้าตัวค่ะ 98452 จับคู่สามตัวบนค่ะ 452 845 859 นะคะ พี่น้องคะ จับคู่สองตัวบนล่างนะคะ ก็สิมี 98 94 95 92 84 85 82 45 42 52 หลวงพี่ลาวเน้นให้ 92 84 82 42 แล้วก็52นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตัวนี้เอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอชุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่หลวงพี่เล่าเฮ็ดเพื่อมา แต่ว่าถ้าใจมักหลวงพี่เราสิมักชุดที่3ตัวนั้นมากกว่านะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอตัวเลขไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะพี่น้องคะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากหลวงพี่ขุนหาญค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พบกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ